A level ข้อนี้เป็นหนึ่งในข้อที่ลูกศิษย์พี่ป๊อปทำไม่ได้เยอะมาก ตอนพี่ป๊อปทำครั้งแรก พี่ป๊อปถือว่าใช้เวลากับข้อนี้อยู่ประมาณ ห้า นาทีนะ เออ อ่ะ เรามาดูว่าข้อนี้คืออะไรเนาะ เขาบอกว่าวงกลมเนี้ยนะครับ วงกลมเนี้ย อ่ะ ขั้นแรกเราทราบจุดศูนย์กลางแล้วว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือจุด หนึ่ง สอง เพราะว่าวงกลมมันจะถูกกำหนดสมการด้วยอะไรครับ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองครับ แปลว่า เอช เค ก็คือคู่อันดับ หนึ่ง สอง แล้วก็รัศมีนี่นะ หนึ่ง กับสอง รัศมีก็คือ หนึ่ง ครับ โอเค ครับ แล้วเขาบอกว่ามีเส้นสัมผัสผ่านจุดกำเนิด สอง เส้น โอเค เส้นสัมผัสแปลว่าเส้นที่มาแตะกราฟ คือแกน y กับเส้นตรง L เออ มี สอง เส้น คือแกน y กับเส้นตรง L อ่ะ น้องๆดูนะ ครับ เราลองวาดรูปนิดนึง ครับ ก็กราฟวงกลมของเรานะครับ ก็ตรงนี้ หนึ่ง ตัวนี้ สอง ครับ เนี่ย เนี่ยวงกลมก็ประมาณนี้เลยครับ จุดศูนย์กลางคือ หนึ่ง กับ สอง ครับ แล้วก็มีแกน y เป็นเส้นสัมผัสตามโจทย์ จริงไหมจริง เพราะว่าอะไร เพราะว่ารัศมีคือ หนึ่ง รัศมี หนึ่ง นี่ไง ตรงนี้ หนึ่ง หน่วย โอเค ถูกต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คู่อันดับ ศูนย์ สอง ครับ โอเค เออ แล้วเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่ามีอีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้นที่ผ่านจุดกำเนิดเนาะ ผ่านจุดกำเนิดก็คือจุดกำเนิดคือจุดศูนย์ศูนย์ ก็ไปแตะกราฟนี่ โอเค ครับ เขาบอกว่ามันคือเส้นตรง L เขาถามว่า slope หรือความชันของเส้นตรง L อ่ะ มีค่าเท่าไหร่ โอ้ มาดูว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นแรกเนาะ น้องๆ เราเคยเรียนทฤษฎีของวงกลมมาตอนมสาม ว่าถ้าหนูมีจุดใดๆจุดหนึ่ง แล้วหนูลากไปสัมผัสวงกลมเนี่ย หนูจะได้ว่าตรงเนี้ย เส้นสัมผัสตัวเนี้ยตั้งฉาก เนี่ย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  ซึ่งมันเป็นรัศมีด้วยเนาะ รัศมีจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะ จุดสัมผัสเนี่ย ตรงเนี้ยตั้งฉาก ครับผม แล้วเสร็จปุ๊บ อีกอย่างหนึ่งที่หนูได้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือระยะทางตัวเนี้ยมันจะเท่ากัน เนี่ยระยะทางสีเหลืองกับสีเหลืองเนี่ย ระยะทางจะเท่ากัน ซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหมน้องๆ แปลว่าตรงเนี้ยห่างสองหน่วย ครับ เนี่ยห่างสองหน่วย ตรงเนี้ยก็ควรจะห่างสองหน่วยด้วย เออ ห่างสองหน่วยด้วยนะครับ อืม โอเค แล้วตรงนี้ก็รัศมีก็คือหนึ่ง ถูกป่ะ รัศมีก็คือหนึ่ง ครับ รัศมีก็คือหนึ่ง โอเค ในเมื่อกราฟ L นะครับเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์ศูนย์พี่ป๊อปขอให้มันเป็น y เท่ากับ mx เพราะว่าเขาต้องการความชันไงครับบวก c ซึ่ง c คือระยะตัดแกน y มันจะเป็นศูนย์อยู่แล้วครับพี่ป๊อปก็เลยเป็น y เท่ากับ mx แล้วพี่ป๊อปจับสมการยังไงรู้ไหมน้องๆพี่ป๊อปก็จับสมการนี้ไงระยะทางระหว่างจุดหนึ่งสองน้องๆดูนะระยะทางระหว่างจุดหนึ่งสองกับเส้นตรง L เนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งหน่วยระยะทางระหว่างจุดกับเส้นมีค่าเท่ากับหนึ่งหน่วยครับระยะระหว่างจุดกับเส้นมีค่าเท่ากับหนึ่งหน่วยอ่ะระยะจุดเส้นสูตรว่าอะไรระยะจุดไปเส้นครับก็คือ d เท่ากับ f a x หนึ่งบวก b y หนึ่งบวก c ส่วน root a กำลังสองบวก b กำลังสองครับอ่ะเอาสมการเส้นตรงมาแล้วก็เอา x y แทนค่าเข้าไปเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่ป๊อปอาจจะแก้สมการนิดนึงเป็น mx ลบ y เท่ากับศูนย์ครับได้สมการนี้ออกมาโอเคเพราะฉะนั้นระยะซึ่งมันคือรัศมีก็คือหนึ่งแทนค่าหนึ่งเท่ากับ f เอาจุดหนึ่งสองเสียบเข้าไปที่ x กับ y ครับก็จะเป็น m x ก็คือหนึ่งลบ y ก็คือสองครับส่วน root สัมประสิทธิ์ดูดีๆนะสัมประสิทธิ์หน้า x กับ y สัมประสิทธิ์คือ m กับลบหนึ่งก็เป็น m กำลังสองบวกด้วยลบหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองครับอ่ะต่อไปแก้สมการพี่ป๊อปขอเอาตัวนี้ไขว้ขึ้นไปครับก็จะกลายเป็น root m กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ f m ลบสองครับขอไปต่อฝั่งซ้ายนะครับจับยกกำลังสองมันไปเลยครับจับยกกำลังสองมันไปเลยเป็น m กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับอีกฝั่ง absolute พอยกกำลังสอง absolute กระเด็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็ สี่ เอ็ม หลังกำลังสองก็สี่ครับ m กำลังสองก็ตัดกันไป สี่ เอ็ม ลบอยู่ก็ย้ายไปเป็น สี่ เอ็ม ครับหนึ่งเอาไปลบเหลือสาม m ก็สามส่วนสี่ข้อนี้โจทย์ถามความชันครับความชันของข้อนี้ก็เลยตอบเศษสามส่วนสี่ครับฝากนะน้องมห้ากับมสี่ที่เป็นลูกศิษย์พี่ป๊อปฝากดูนิดนึงฝากดูแล้วฝากจดนิดนึงจดและเรียนด้วยคือเรียนอะเรียนด้วยความเข้าใจทำไม่ได้ไม่เป็นไรดูว่ามันเป็นยังไงแล้วลองทำซ้ำแล้วก็สักสองรอบเดี๋ยวก็เก่งครับ